When someone think highly of you เมื่อมีคนคิดถึงคุณมาก When someone think highly of you เมื่อมีคนคิดถึงคุณมาก He share his bedroom with a younger brother เขาแชร์ห้องนอนของเขากับน้องชาย He share his bedroom with a younger brother. เขาแชร์ห้องนอนของเขากับน้องชาย Farmer go to the market to buy food. ชาวนาไปตลาดเพื่อซื้ออาหาร Farmer go to the market to buy food. ชาวนาไปตลาดเพื่อซื้ออาหาร Who really invested? the l i g h t b ใครเป็นคนคิดค้นหลอดไฟจริงๆ who really invented the l i g h t b u l ใครเป็นคนคิดค้นหลอดไฟจริงๆ when someone else take over your bed เมื่อมีคนมาแย่งที่นอนคุณ when someone else take over your bed เมื่อมีคนมาแย่งที่นอนคุณ Become a better football player เป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้น Become a better football player เป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้น What are the main technique in football เทคนิคหลักในการเล่นฟุตบอลคืออะไร What are the main t e c h n i q u e in football เทคนิคหลักในการเล่นฟุตบอลคืออะไร Heat olive oil in a large pot over medium high heat อุ่นน้ำมันมะกอกในหม้อขนาดใหญ่บนไฟร้อนปานกลางถึงสูง Heat olive oil in a large pot over medium high heat อุ่นน้ำมันมะกอกในหม้อขนาดใหญ่บนไฟร้อนปานกลางถึงสูง Drinking tea may improve your health การดื่มชาอาจช่วยให้สุขภาพดีขึ้น Drinking tea may improve your health การดื่มชาอาจช่วยให้สุขภาพดีขึ้น What is a good tent for the beat เต็นอะไรที่ดีสำหรับชายหาด What is a good tent for the beach? เต็นอะไรที่ดีสำหรับชายหาด Can camping tent be used at the beach? สามารถใช้เต็นท์แคมป์ที่ชายหาดได้หรือไม่ Can camping tent be used at the beach? สามารถใช้เต็นท์แคมป์ที่ชายหาดได้หรือไม่ฟาสต์ฟู้ดเรตตอร์ลองอินแบงอกร้านอาหารจานด่วนในกรุงเทพมหานครฟาสต์ฟู้ดเรตตอร์ลองอินแบงอกร้านอาหารจานด่วนในกรุงเทพมหานคร